ครับเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องโอสายลุยอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ถอดใส่สายพานหน้าเครื่องของรถ Honda Civic นะครับปี 2022 เป็นเครื่อง 1,000 cc นะครับตัวนี้ยังใหม่อยู่ ก็นี่ครับ น็อตเบอร์ 7 ก็เอาบล็อกนะครับใส่น็อตเบอร์ 17 เนี่ยเห็นไหม เป็นน็อตขันเบอร์ 17 นะครับเสียบเข้าไป แล้วก็ด้ามขันนะครับกดลงนะครับ กดไปข้างหน้ารถนะครับ กดไปหาหน้ารถเนี่ยแล้วมันก็จะดีดตัวนี้มันอ่อนครับ กดง่าย แล้วก็นี่ครับถอดออกมาเลยก็มือเดียวก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับ กดปุ๊บดึงออกมาเลย นี่ครับต่อออกมาเลยเนี่ยโอเคหลุดเรียบร้อยครับ นี่ครับง่ายๆ หลุดออกมาแล้วครับ ง่ายๆนี่ครับ ก็ตอนใส่เหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไป นู่นครับไดชาร์จข้างบน เกี่ยวเข้าไปหาไดชาร์จ แล้วก็วนเข้ามาหาตัวปั๊มน้ำจากปั๊มน้ำมาก็ นี่ครับมาหาตัวคอมแอร์นะครับผม จากนั้นก็เกี่ยวตัวเตะไว้นะครับแล้วก็ ดัน นี่ครับ แล้วก็เอามาเกี่ยวที่มูเล่นะครับ นี่ครับ ก็คล้องเข้าไปที่มูเล่เลยครับนี่ คล้องเข้าไป นี่ครับ คล้องเข้าไปครับเนี่ย เห็นไหม นี่ครับแล้วก็ เข้าล็อกก็ค่อยๆปล่อย จะสั่นหน่อยนะครับ ค่อยๆปล่อยครับนี่ เรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อย นี่ครับ เหมือนเดิมครับผม แล้วก็ดึง ตัว17นี้ออกครับ ดึงออกเรียบร้อย ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม อย่าลืมนะครับนี่ครับวนจากมูเล่ลงมาแล้วก็ เข้ามาหาคอมแอร์นะครับนี่จากคอมแอร์แล้วก็ ไปหาตัวปั๊มน้ำนะครับวนจากปั๊มน้ำไปหาไดชาร์จจากไดชาร์จมาก็มาหาตัวเตะลูกรอกหรือตัวตั้งสายพานนั่นเองนะครับ ก็โอเคนะครับผมสำหรับแนวความรู้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนที่เคย ถอดแล้วก็ผ่านนะครับผมสำหรับคนที่ยังถอดไม่เป็นนะครับ อยู่ไกลช่างก็ ลองทำตามดูครับถ้าอยู่ใกล้ช่างก็ไปหาช่างเลยครับแนะนำสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งกดถูกใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องโอสายลุยให้ด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปครั้งต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน นะครับสวัสดีครับ